ครูจะสอนการขาย 5 บทเรียน การขายแนวใหม่ผสมแนวเก่าทำไมต้องมีแนวเก่า เพราะคนใหม่ๆอะค่ะทุกคนยังคงต้องใช้อะไรเดิมๆเข้ามาผสมผสานกับแนวใหม่ รวมถึงในเรื่องของการเงินนะคะทำยังไงให้เงินงอกเงย ทุกคนดูนะขนาดแบบ 5 บทเรียนเบอร์เดิมๆทุกคนยังจับ100 ล้าน จับ10 ล้าน ไม่อ้อจับกำไร8เกิน800,000ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ครูจะสอนแบบเต็มรูปแบบมากใน Zoom 2นะคะ แล้ว Zoom 2ใครที่จะเข้ามาซื้อสินค้าเพียง1ชิ้นอะไรก็ได้ค่ะทุกคนในแบรนด์นพเก้าเพียงชิ้นเดียวค่ะ แล้วบอกให้คนที่คุณซื้อของอ่ะพาคุณเข้าซูมคุณก็ไปโหลดโปรแกรมซูมมานะคะ เรียนฟรีค่ะ เรียนฟรี5บทเรียนนะคะซูม2แล้วมีเซอร์ไพรส์ค่ะ มีเซอร์ไพรส์คุณจะได้เรียนการตัดต่อรูปภาพ การทำวิดีโอ การไปลงเพจยังไงให้ปัง การอยู่ใน TikTok ยังไงให้คนติดตามหลักแสน นี่คือเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับนะคะเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เพราะมีคนที่ประสบความสำเร็จในแต่ละด้านตัวเป็นๆมาสอนให้คุณฟรีๆ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนห้ามพลาดห้ามพลาดทุกคนคะซื้อของชิ้นเดียว มาเอาวิชาไปฟรีๆ จะมาขายแบรนด์ครูหรือไม่ ครูไม่ว่าไม่โกรธไม่ตามจิกไม่ตามด่าไม่ตามบ่นไม่ตามคุณเลยนะคะ เอาที่คุณสบายใจ แต่ครูอยากให้ค่ะ เรามีวิชาอะไรดีๆนะคะ ทุกคนครูอยากให้ เพราะฉะนั้นค่ะ ซื้อสินค้าแบรนด์นพเก้าชิ้นเดียว เรียนฟรีค่ะ ทุกคนเรียนฟรีนะคะ เรียนฟรีและที่สำคัญ จับมือทำเลย จับมือทำนะคะ ให้แบบ basic ให้แบบขายได้เลย ให้แบบทำได้จริง แล้วให้คุณตัดต่อภาพเป็นเลย ให้คุณสามารถลง TikTok ได้ ให้คุณรู้เรื่อง TikTok อย่างกระจ่างชัด ให้คุณรู้เรื่องเพจ ไปลงเพจยังไง ไปขาย Shopee Lazada ยังไงให้ปังทำยังไงเพจถึงมีคนตามทุกคน